จะเป็นการ รักษาบาดแผลต่างๆในร่างกายเรานะครับ ถ้าเรากดแท็บขึ้นมานี่ มันจะมีสามส่วน ส่วนกล้ามเนื้อคือส่วนที่ต้องรักษานะครับ ต้องรักษาอะไรบ้าง ส่วนที่สอง ส่วนกระดูกคือส่วนที่กำลังรักษานะครับ ส่วนที่สามคืออวัยวะ อวัยวะคือส่วนที่ว่ารักษาเสร็จแล้วจะกลายเป็นการฟื้นฟู ก็จะกลับมาเป็นเพิ่มเลือดให้เราประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของการรักษา ต่อไปการรักษาเลือดออกนะครับ โดนซอมบี้ตบเอยหรือว่าตกจากที่สูงเอยอย่างนี้นะฮะ ต้องใช้ผ้าพันแผลนะ ผ้าพันแผลอันแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออ่าพวกเสื้อผ้านะครับ พวกเสื้อต่างๆ เราสามารถเอามาตัดเป็นเป็นผ้า เล็กๆ เพื่อที่จะ พันแผลได้นะครับเป็นเศษผ้าขี้ริ้วแบบนี้ ถ้าเราใช้พวกวัสดุ พวกมีด พวกขวานตัด ตัดได้เหมือนกัน แต่มันจะได้น้อย สิ่งที่ตัดผ้าแล้วได้ผ้าเยอะก็คือจะเป็นกรรไกรแบบนี้นะครับ คลิกกรรไกรหยิบใส่มือไปก่อน อ่า แล้วก็ แล้วก็คลิก คลิกผ้าที่เราต้องการที่จะตัดนะครับ อย่างผมจะตัดเสื้อทหารก็ตัดเป็นเศษผ้า เขาจะใช้กรรไกรตัดนะครับ แบบนี้ อ่า จะเห็นว่าจะได้ผ้าหลายชิ้นเลยนะครับ พอได้ผ้ามาแล้ว พวกเนี้ยก็ยังสามารถที่จะทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ ก็คือทำให้เป็นผ้าขี้ริ้วแบบสะอาดนะครับ อันนี้ถ้าเมาส์ชี้จะเห็นว่าตอนนี้คือผ้าด้วยความสกปรก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม น้ำยาที่เราจะใช้ทำความสะอาด ก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์นะครับ อย่างตัวนี้ ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ ตัวนี้ เหล้า เตกีล่าก็ก็ทำความสะอาดได้นะครับ คลิกโมกา ก็ทำความสะอาดได้ อย่างเช่นว่า ถ้าผมอยากจะทำผ้าตัวนี้ให้มันสะอาด แล้วก็เราก็ติ๊ก นะติ๊กออกก่อนติ๊กเยอะเลยเนี่ย อ่า อย่างผมจะใช้ น้ำยาตัวนี้ก็ติ๊กหนึ่งครั้ง คลิกขวาที่ผ้าแล้วก็กดคำว่าฆ่าเชื้อนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นรูปผ้าแบบนี้ผ้าขี้ริ้วเหมือนกัน แต่ว่า เป็นผ้าที่สะอาดนะครับ จะไม่ติดเชื้อนะครับ ถ้าเราเอาไปรักษาเอาไปพันบาดแผล ถ้าต้องการใช้ เหล้าเตกีลา เหมือนกันครับ กดฆ่าเชื้อก็ก็ฆ่าเชื้อได้ นะครับ อันนี้ก็จะเหลือแปดนะฮะ นี้ตอนนี้ตัวนี้เหลือเหลืออยู่ห้าใช่ไหม ก็กดฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้เหลือสี่ละ ก็ได้เป็นผ้าแบบผ้าฆ่าเชื้อ ผ้าพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้ามันสกปรกมากๆเนี่ย ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อภายในได้ ถ้าเป็นผ้าขี้ริ้วเก่าๆแบบนี้ อันนี้ความสกปรกนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้เราไม่สามารถที่จะใช้แอลกอฮอล์ไปล้างฆ่าเชื้อได้นะครับ จะไม่ขึ้นคำว่าฆ่าเชื้อนะฮะ จะต้องเอาผ้าไปซักไปล้างก่อนนะครับ เนี่ย ต้องใช้สบู่นะฮะ ผมจะวิ่งไปให้ซอมบี้ตบลองดูว่า จะรักษายังไง อ่า เจอตัวหนึ่งละอันนี้ ตบเลยโอ้บีทหารด้วยตวบหนึ่งตวบ ตวบสองตวบละฮะ เดี๋ยว ฟาดด้วยด้ามปืนตืบ ตืบ ถ้าเราจับปืนอยู่สามารถฟาดด้วยด้ามปืนโดยการกดตรงลูกกลิ้งเมาส์ตรงกลางกดเข้าไปแบบนี้นะครับอ่า เรามาดูตรงสุขภาพครับจะเห็นว่าเลือดออกแล้ว บาดเจ็บเลือดออกนะครับถ้าเราคลิกตรงนี้นะฮะก็จะให้เลือกไอเทมรักษานะครับจะใช้ผ้าแบบนี้ก็ได้นะครับหรือผ้าแบบนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะไม่เกิดการติดเชื้อนะอันนี้ก็จะขึ้นเป็นสีเป็นแถบแบบนี้มา การรักษาแบบนี้ยังไม่เต็มนะครับเราคลิกเข้าไปอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วกดคำว่ารักษาตรงปุ่มนี้ สีส้ม นะ เพื่อนๆในตี้ในทีมสามารถช่วยกันพันผ้ารักษาได้นะครับถ้าเกิดว่าเกิดเลือดออกแบบฉุกเฉินเลยใกล้จะตายเอ่ยอย่างเงี้ยครับพันผ้าไม่ทันเราก็ต้องพันช่วยกันนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีอาการปวดขึ้นมาด้วยนะครับผม โดนซอมบี้ตบมีปวดแล้วก็มีพอรักษาเสร็จมันจะขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะครับกลางนี่คือกำลังรักษาอยู่นะครับผมเลือดยังไม่เพิ่มนะเลือดเก้าสิบหกใช่ไหม ต้องมาอยู่ช่องฟื้นฟูครับเลือดจึงจะเพิ่ม ในขณะนี้ เราก็กินยาแก้ปวดนะครับนี่แก้ปวดจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแผงนะเป็นเป็นแผงที่ขวากินปึ๊บนะครับถ้าเรากินยาแก้ปวดแล้วก็จะหายเร็วกว่าเดิมนะครับแล้วก็มาปวดโซนนี้นะฮะ ในส่วนที่ขึ้นสีเขียวนะครับก็จะทยอยขึ้นมาเพิ่มเป็นเลือดให้เห็นไหม ส่วนที่ฟื้นฟูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ผ้าพันแผลเหมือนกันนะครับ แบบนี้ใส่รัดแผลมันใช้ยังไง มันก็ใช้เหมือนกันแต่ใช้ในกรณีที่ว่าเราได้บาดเจ็บรับบาดเจ็บสาหัสนะครับพวกนี้ผ้าพันแผลพวกนี้จะช่วย ผ้าพันแผลที่จะสมานแผลได้เร็วแล้วก็จะมีชุดห้ามเลือดอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้คือของดีที่สุดแล้วที่ เป็นตัวช่วยห้ามเลือดนะครับอย่างโดนซอมบี้ระเบิดใส่อะไรอย่างนี้นะครับเลือดใกล้จะหมดตัว ถ้าใช้ชุดเนี้ยก็จะสมานแผลได้เร็วนะครับ สามตัวนี้ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเป็นชุดผ้าพันแผลฉุกเฉินแบบนี้ล่ะ มันก็ใช้งานเหมือนกับพวกนี้แหละครับแต่ว่ามันเป็นแพ็คมาแบบนี้เฉยๆแล้วก็คลิกขวาแล้วก็กดเทคผ้าพันแผลตัวนี้ออกก่อนนะจึงจะใช้ได้ปุ๊บ พอเทคออกแล้ว มันก็จะได้เป็นผ้าพันแผลธรรมดาแบบนี้ผ้าพันแผลที่สะอาด นะครับที่ปลอดเชื้อ ก็ใช้แทนกันได้หมดเลยนะครับ อันนี้เกี่ยวกับผ้าพันแผล